สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราออกมาถอนหญ้ามันเทศนะคะ ตอนนี้หญ้าเยอะมากนะคะ รกมาก เนื่องจากเราปลูกที่ซ้ำเนาะ ก็เลยมีหญ้าเยอะขนาดนี้นะคะ ที่เขียวๆไม่ใช่อะไรนะคะ หญ้า ก็ออกมาถอนหญ้ากันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าแล้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยมีคำแนะนำมาแนะนำเพื่อนๆเนาะว่าปลูกมันหน้าแล้งยังไงให้ได้ผลผลิตที่ดีไม่ให้เป็นแมงนะคะ แล้งนี้ต้องรอดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกมันเทศหน้าแล้งแล้วเรารอดนะคะ คือไม่มีแมงแล้วก็หัวดีอะไรอย่างเงี้ย ราคาดีแน่นอนเนาะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ไปติดตามรับฟังกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเนาะปลูกมันช่วงหน้าแล้งยังไงให้รอดนะคะ ก็ถ้าใครติดตามเรานะคะ ก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เราแนะนำไปว่าปลูกมันเดือนนี้ราคาดีแน่นอน เราก็แนะนำไปว่าปลูกมันช่วงเดือนเมษา ซึ่งมันเป็นหน้าแล้งนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำต่อนะคะว่าเราจะปลูกมันช่วงหน้าแล้งยังไงให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยเนาะ หน้าแล้งนะคะ คือฝนไม่ตกเนาะ เป็นช่วงที่ฝนไม่ตกและอากาศร้อนจัดๆ ซึ่งมันมีผลต่อการปลูกมันเทศนะคะ ถ้าอากาศร้อนจัดๆและฝนไม่ตกและดินแห้งอย่างเงี้ย แมงจะมาเนาะ วิธีแรกเลยนะคะ คือเราต้องให้น้ำมันเทศนะคะ ให้น้ำมันเทศอย่างน้อยอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ อย่าให้หน้าดินแห้งเนาะ ให้อาทิตย์ละ2ครั้ง 2นะคะ ก็คือเราต้องควบคุมแมลงนะคะ ในการควบคุมแมลงเนาะ เราก็ควบคุมแมลงโดย 10 วันต่อ1ครั้งนะคะ ก็คืออาจจะให้บ่อยหน่อยนะคะ อย่างช่วงหน้าฝนเราอาจจะให้ 15 วันต่อ1ครั้ง พอมาหน้าแล้งเราก็ให้สัก 10 วันต่อ1ครั้ง อันนี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันแมลงนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งเนี้ยแมงจะลงได้ง่ายเนาะ เราก็ต้องให้ยาถี่หน่อยนะคะ เราก็ให้ไปจนถึงก่อนขุดประมาณ1เดือนนะคะ เราก็หยุดยานะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเนาะ อันนี้เดี๋ยวมีดราม่ากันอีกนะคะ เรื่องยา แล้วก็ 3นะคะ เราต้องหมั่น สังเกตเพลี้ยนะคะ ถ้าใครดูคลิปเราเนาะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เป็นเพลี้ยลง เป็นแมลงหวี่ขาว เราก็กำจัดไปแล้วเนาะ ยอดมันเทศก็ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ในการ หมั่นดูแลกำจัดเพลี้ยเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นเพลี้ย มันจะทำให้ผลผลิตได้ไม่ดีนะคะ มันจะทำให้มันไม่ใหญ่แล้วก็ ยอดก็ไม่ได้เนาะ เราก็จะไม่มียอดไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ อันนี้เนาะ เราก็ต้องสังเกต เราก็หายามากำจัดเนาะ ตัวยาเราก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ3เราก็ต้องให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราให้เราก็ให้2รอบนะคะ รอบแรกก็คือ สูตร 15 15 15 ช่วงมันติดรากนะ ประมาณ 7-10 วันนะคะ เราก็เดินโรยนะคะ ไปทีละร่อง รอบที่2เราให้ช่วงมัน ลงหัวนะคะ เราก็สังเกตดูว่า ช่วงมันลงหัวก็อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆที่เราแนะนำไปเกือบๆ2เดือน เราก็ดูว่ามันหัวมันเริ่มใหญ่เราก็ให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราให้ก็คือให้ 0060 นะคะ ตรงนี้เป็นการเร่งแป้งนะคะ เพิ่มน้ำหนักให้กับมันเทศเนาะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เราก็ให้ปุ๋ย2รอบนะคะ ให้2รอบเท่านั้น แล้วก็มีฉีดฮอร์โมนนะคะ ฉีดฮอร์โมนนะคะ เราก็ฉีดทุกๆ15วัน ฮอร์โมนที่เราใช้นะคะ ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการใช้ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้เนาะ ย้อนดูคลิปเราได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราทำเพียงเท่านี้เรารอดแน่นอนนะคะ ปลูกมันเทศช่วงหน้าแล้งเนาะ ถ้าใครปลูกได้ราคาดีแน่นอนนะคะ อันนี้ แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ย้ำนะคะว่าคือประสบการณ์ในการทำมันเทศของเราเนาะ แล้วก็มาบอกเล่าเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ